你好，我可以坐在你旁边吗？你是不是网红啊？สวัสดีค่ะ大家好วันนี้ออยมีประโยคเด็ดๆ เอาไว้สำหรับแอ๊วผู้จีนมาฝากกันนะคะ อีถามชื่อถามอายุประโยคอะไรเนี้ยไม่เอาแล้วนะ เอาแบบเฮ้ยประโยคที่แบบว่าบุกเลยอะเราจะเป็นฝ่ายรุกนะคะ จู่โจมทันที ประโยคแรกวันนี้我可以坐在你旁边吗？我可以坐在你旁边吗？我可以จุดๆๆฉันทำอะไรบางอย่างได้ไหมนะคะ ก็คือเอาไว้ถามเขาว่าเฮ้ยแก ฉันทำอะไรบางอย่างได้ไหม坐在你旁边ก็คือนั่งข้างๆคุณ แล้วก็ถามด้วยว่ามาใส่ติดท้ายประโยคนะคะ ฉันสามารถนั่งข้างๆคุณได้ไหมคะ你好我可以坐在你旁边吗หวัดดีจ้า ฉันนั่งข้างๆคุณได้ไหม เออ จะจีบกันจะคุยกันไปนั่งข้างๆเขาก่อนนะคะ ประโยคที่สองก็คือ ถามเขาว่า เฮ้ย เป็นคนที่ไหนอะคะ เออ คุณเป็นคนที่ไหนอะคะ你是哪的人你是哪儿的人你是哪儿的人คุณเป็นคนที่ไหน你是คุณคือนะคะ你是ก็คือคุณคือ哪儿ที่ไหน哪里ก็ได้นะคะ哪儿的人คุณคือคนที่ไหนเหรอคะ เออ แล้วก็ถามต่อไปด้วยก็ได้นะคะ本地人吗你是本地人吗本地人本地人คนที่นี่ คนพื้นที่นะคะ เออ สมมติว่าเจอกันที่แบบ เฮ้ย ร้านอาหาร หรือว่าบาร์อะไรอย่างเงี้ย เออ เราถามเขาว่า เฮ้ย เป็นคนที่นี่หรือเปล่า อ่า นะคะ แล้วก็ ประโยคที่สามค่ะ เราจะรุกทั้งทีเราจะต้องแน่ใจก่อนนะคะว่าเขามาคนเดียวใช่ปะเออ นะ เราต้องมีชั้นเชิงนะคะ ต้องมีเทคนิคมีวิธีนิดนึงแทรกเทคนิค <laughs> จีบหนุ่มไปด้วยเลยนะคะ เออ จะจีบหนุ่มจีนทั้งที ดูก่อนว่าเขามากับเมียหรือเปล่า <laughs> ถามก่อนว่ามาคนเดียวหรือเปล่า อืม ถามว่า你现在一个人吗你现在一个人吗คุณเนี่ยตอนนี้คนเดียวหรือเปล่า ก็คือตอนนี้คุณอยู่คนเดียวใช่ไหม คุณมาคนเดียวใช่ไหม ไม่มีเมียติดมาด้วยใช่ไหมนะคะ你现在一个人吗หรือหรือหรือถามเขาไปเลยก็ได้ค่ะ รอใครอยู่หรือเปล่า อะ มาคนเดียวละ รอใครอยู่หรือเปล่า <laughs> เราต้องเก็บให้หมดนะคะ เก็บรายละเอียดให้หมด รอใครอยู่หรือเปล่า เราจะพูดว่า你在等人吗你在等人吗你ก็คือคุณนะคะ在ก็คือทำอะไรอยู่等人รอคน ก็คือรอใครบางคนอยู่มาหรือเปล่า你在等人吗คุณรอใครบางคนอยู่หรือเปล่าเนี่ย อ่ะโอเค พอรู้ว่าเขามาคนเดียวเราก็ไม่ได้รอใครอยู่นะคะ เราก็เปิดประเด็นเลยค่ะ เปิดประเด็นเรื่องอะไรดีอ่ะ ชวนคุยเรื่องอะไรดี เอาเรื่องนี้เลยละกัน我现在在学中文你可以教教我吗我现在在学中文你可以教教我吗เออนะคะอ่อยอ่อยจ้า ตอนนี้ฉันเรียนภาษาจีนอยู่อ่ะ คุณเนี่ยช่วยสอนฉันหน่อยได้ไหม เออ 我现在在学中文ก็คือตอนเนี้ยฉันกำลังเรียนภาษาจีนอยู่อยากแอลผู้จีนได้สำเร็จก็ต้องเรียนภาษาจีนด้วยนะจ๊ะเด็กๆ 我现在在学中文ตอนนี้เนี่ยฉันเรียนภาษาจีนอยู่แล้วเรียนภาษาจีนแล้วไงอ่ะก็ต้องใช่ไหม ขอความช่วยเหลือจากคุณก็คือ你可以教教我吗教ก็คือสอนนะคะเจียวเจียวก็ซ้ำกันก็สอนหน่อยอ่ะสอนหน่อยได้ไหม你可以教教我吗โอ้นะมันจะได้มีเรื่องที่แบบเออพูดคุยกันต่อได้แล้วก็อีกอันนึงหืมอันนี้อ่อยแบบสุดฤทธิ์นะคะ我在找中文家教我在找中文家教ฉันกำลังหาครูสอนภาษาจีนที่บ้านอยู่อ่ะโอ้โห ไปที่บ้านจะไปสอนภาษาจีนกันหรือว่าจะไปอะไรกันอันนั้นก็แล้วแต่วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ะประโยคต่อไป เออ เอ่ออันนี้เป็นประโยค กันเขินอะแก้ขัดแก้เขินเวลาเราพูดอะไรไปบางทีแล้วแบบเฮ้ยเขาอาจจะไม่เข้าใจเสียงสำเนียงภาษาเราก็ได้นะคะเราบอกเขาไปเลยเออเนี่ยภาษาจีนมันออกเสียงยากนะฉันอาจจะพูดไม่ถูก中文的发音太难中文的发音太难ภาษาจีนมันออกเสียงยากนะเออคือบอกเขาไปก่อนว่าเนี่ยเฮ้ยมันยากอะเราพยายามแล้วนะเออบอกเขาไปก่อนก็ได้นะคะ中文的发音太难了อืมเนี่ยเสียงภาษาจีนเนี่ยมันออกเสียงยากจังเลยอะเออก็เป็นประโยคที่แบบว่าน่ารักดีเออเราแบบไม่ได้อวดเก่งอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นประเภทถ่อมตนว่าเออเราเราพูดไม่ค่อยเก่งนะอะไรอย่างงี้นะคะประโยคต่อไป ถ้าเรารู้ว่าเขาแบบก็สนใจภาษาไทยอยู่เหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็เรียนภาษาไทยอยู่เงี้ยแล้วเราก็เรียนภาษาจีนด้วยเราก็ใช้ประโยคนี้พูดกับเขาได้เลยค่ะ我们互相学习吧我们互相学习吧我们互相学习吧ก็คือเรา มาเรียนด้วยกันเถอะเออ互相ตรงนี้ก็คือซึ่งกันและกันนะนะคะ学习ก็คือเรียนปะนี่ก็คือใช้ชวนเนาะ我们พวกเรามาเรียนซึ่งกันและกันเถอะมันก็หมายความว่าช่วยเหลือซึ่งกันและกันอะเรียนรู้คือเราเรียนภาษาจีนจากเขาเขาเรียนภาษาไทยจากเราอะไรเงี้ย我们互相学习吧เรามาเรียนรู้ด้วยกันเถอะนะคะเรามาช่วยกันเรียนเถอะนะ ประโยคต่อไปประโยคนี้นะคะเอ่อเวลาที่เราไปเจอเขาตามร้านหรือว่าตามบาร์ต่างๆแล้วเนี่ยเราแบบเฮ้ย ถ้าถ้าประโยคแรกเมื่อกี้ถามว่าเขาเป็นคนที่นี่ใช่ไหมถ้าเขาบอกว่าเออเป็นคนที่นี่นะคะเราก็เอ่อขอให้เขาพาเราไปแบบแนะนำที่อะไรที่มันแบบที่เที่ยวน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าหรือว่า คุยไว้ก่อนก็ได้สมมติว่าเราไปเที่ยว ปักกิ่งแล้วเราไม่รู้ว่าแถวนี้มีอะไรน่าสนใจแล้วไปจะไปแอลหนุ่มคนนี้เราก็แบบเออถามถามว่าเออแถวนี้มีอะไรน่าสนใจไหมเราก็จะถามว่า这附近有什么有意思的地方吗นะคะ这附近有什么有意思的地方吗มี有หลายอันนะ这附近有什么有意思的地方吗这附近ก็คือแถวๆนี้เนี่ย这附近อ่า有什么มีอะไรนะคะ有什么แล้วก็有意思有意思ตรงนี้คือน่าสนใจ有什么有意思ก็คือมีอะไรที่มันน่าสนใจไหม 的地方吗ก็คือสถานที่นะ这附近有什么有意思的地方吗เออไปถามเขานะแถวนี้มีอะไรแบบที่ไหนน่าสนใจอะไรไหมถามแบบนี้คือคนฟังก็รู้แล้วว่าเฮ้ยแก <laughs> อยากจะแบบไปด้วยกันไหมล่ะเออนะคะหนุ่มจีนก็ต้องแบบเฮ้ยนะอดใจไม่ไหวแหละที่แบบจะพาเราไปแนะนำหน่อยว่าเออไปเที่ยวที่นี่ที่นี่ที่นี่แล้วเราก็อาจจะมีโอกาสได้ไปเดทด้วยกันในอนาคตไงเออนะมัดใจเขาไว้เลยต้องเจอกันครั้งแรกนะคะวิธีมัดใจก็คือชมเขาหน่อยเออผู้ชายจีนก็ต้องการชมเหมือนกันนะคะ เออชมเขาไปเลยเอาประโยค simple simple ง่ายๆเลยนะคะเออเราบอกว่าเนี่ย คุณหล่อมาก你太帅了你太帅了คุณน่ะหล่อมากเลยแล้วก็แถมประโยคนี้ไปให้ค่ะ我忍不住和你说话我忍不住和你说话你太帅了อืมคุณหล่อเกินไปอ่ะคุณหล่อคุณหล่อจังเลยอ่ะ太帅了ตรงนี้หล่อเกินไปมันไม่ดีเหรอไม่เอาอะเราไม่แปลว่าหล่อเกินไปดีกว่าหล่อมากอ่ะหล่อจังเลยอ่ะดีกว่านะคะเออ你太帅了คุณหล่อจังเลยอ่ะ我忍不住和你说话我忍不住和你说话我ก็คือ我ฉัน忍不住อดไม่ไหวทนไม่ไหว和你说话คุยกับคุณพูดคุยกับคุณ我忍不住和你说话ก็คือฉันอดไม่ได้ที่จะคุยกับคุณนะคะค่ะประโยคต่อไปค่ะชมอย่างอื่นมันก็ได้ไม่ชมช่วยละชมว่าเท่อ่า你这里最酷的你这里最酷的คุณเนี่ยเท่สุดๆในที่นี้เลยนะสมมุติว่าเราอยู่กันในบาร์ก็ได้เอออยู่ในร้านอาหารอะไรเงี้ย เออเราจะไปชมเขาว่าเฮ้ยคุณเท่ที่สุดในร้านนี้แล้ว你这里最酷的อีกประโยคนึงไม่ได้บอกว่าหล่อหรือเท่หรอกเราบอกว่าเฮ้ยเนี่ย เป็นไอดอลปะเนี่ยเออใช่ไหมจะเป็นไอดอลได้ใช่ไหมก็ต้องแบบงานดีใช่ไหมเราไปถามเขาเลยค่ะไม่ใช่ถามอ่ะเป็นประประเภทว่าชมเขาด้วยคำถามเออเราบอกว่า你是不是网红你是不是网红คุณเป็นไอดอลหรือเปล่าหว่างหงในที่นี้ก็คือเป็นแบบเน็ตไอดอลอินฟลูเอนเซอร์ เค โอ แอล อะไรแบบที่จะต้องแบบใช่ไหมหน้าตาดีๆหน่อยงานดีๆหน่อยเอาไว้ขายสินค้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออเราแบบเฮ้ยหน้าคุ้นๆอะเน็ตไอดอลหรือเปล่าเนี่ย你是不是网红你是不是网红คุณเป็นเน็ตไอดอลหรือเปล่าเนี่ยอืม ประโยคต่อไปค่ะอ่าหรือหรือหรือเราจะชมเขาว่าหล่อเหมือนกับดาราใช่ปะเราก็บอกเขาไปเลยว่าคือประโยคพวกนี้เนี่ยมันก็เป็นประโยคที่เอาไว้ชมหนุ่มๆนะคะแต่ก็เป็นประโยคที่ง่ายๆไม่ต้องอะไรซับซ้อนไม่ต้องแบบมุกเสี่ยวจนแบบเออเข้าใจยากหรือว่าแป๊กอะไรกันไปนะก็เอาเป็นแบบว่าเออชมเขาไปเลยละกัน你要是当演员肯定红你要是当演员肯定红เออคือแบบชมแบบอย่างนี้นะคืออะไรอะถ้าคุณเนี่ยไปเป็นดารานะ ต้องดังแน่ๆเลยใช่ไหมผู้ชายจีนเจอคำพูดนี้ของเราไปอยู่หมัดค่ะอยู่ไม่ไปไหนอะ你要是当演员肯定红ถ้าคุณเป็นดาราเนี่ยคุณดังแน่ๆเลยอ่านะ อีกประโยคนึงค่ะ เอ่อประโยคนี้คือประโยคที่ก็ไม่ได้อะไรหรอกคือประโยคที่แบบ save ตัวเองอะมั่นใจไว้ก่อน เมื่อกี้เราถามเขาแล้วใช่ไหมว่าเขาไม่ได้รอใครอยู่ใช่ปะเออแล้วก็เขาก็มาคนเดียว เราก็ถามเขาว่ามีแฟนแล้วหรือยังเออถามเขาไปตรงๆเลย你有女朋友了吗你有女朋友了吗你有女朋友了吗เออคือคุณมีแฟนแล้วหรือยังนะคะ เราจะไปจีบผู้ใช่ไหม <laughs> ผู้เนี่ยก็ต้องมีแฟนเป็นผู้หญิง แฟนที่เป็นผู้หญิงของเขาเราจะเรียกว่า女朋友อืม女朋友แต่ถ้าเราไม่ได้ไปจีบผู้ <laughs> เราเราไปจีบสาว แฟนสาว ผู้หญิงใช่ไหมก็ต้องมีแฟนผู้ชายอันนั้นเรียกว่าหนานเผิงโยหนานเผิงโยนะคะ เราถามเขาว่ามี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 แฟนผู้หญิงแล้วหรือยังนะคะอืมก็ถามเขาไปเลยว่า你有你有女朋友了吗你有女朋友了吗 save ตัวเองไว้ก่อนนะคะ ถ้าเขามีเราจะได้บ๊ายบายไม่ต้องยุ่งเขา <laughs> มีเขามีแล้วก็ไม่ต้องยุ่งกับเขาหรือหรือว่าจะชวนคุยคุยกันเป็นเพื่อนต่อไป อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละท่านนะจ๊ะ <laughs> หรือเห็นแบบเอ้ยมีอายุหน่อยอ่ะแฟนก็อาจจะมีแล้วหรือเปล่า หรือว่าแบบเราอยากรู้เลยว่าเขาแต่งงานแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเออก็ถามไปเลย เราก็ใช้คำว่าเจี๋ยฮุนได้เลยค่ะ你结婚了吗你结婚了吗แล้วแต่งงานหรือยังนะคะเออเอ่อถ้าเขาแต่งงานแล้วก็ไม่ต้องไปอ่อยเขาแล้วนะลูก <laughs> เป็นเพื่อนกันเฉยๆพอฝึกภาษาด้วยกันพอนะ แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่แต่งลุยต่อเลยจ้าอ่าเอ่อถ้าเขายังไม่แต่งโสดด้วยนะคะ ถ่ายรูปหน่อยไหมสมมติไปเจอกันในบาร์นะคะในร้านอาหารอะไรเงี้ยเอออยากจะเซลฟี่ด้วยกันกับเขาอย่างเงี้ยเออถ่ายรูปเขาหล่อไงเอออดใจไม่ไหว ขอเขาถ่ายรูปหน่อยเออขอเขาถ่ายรูปเราก็บอกว่า我们一起拍张照片怎么样我们一起拍张照片怎么样拍照片นะคะก็คือถ่ายรูปเออสักสักรูปหนึ่งอ่ะเออไม่ได้ขอมากก็ใส่จ้างเข้าไปนะก็คือรูปสักรูปหนึ่ง我们一起拍张照片怎么样怎么样ก็คือยังไงเป็นไงคะเออเสนอเสนอเสนอเขาว่าไปถ่ายรูปด้วยกันหน่อยไหมเออ我们一起拍张照片怎么样เรามาถ่ายรูปด้วยกันหน่อยไหมนะคะอืมและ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 ใกล้หมดแล้วนะคะ ใกล้ที่จะแบบว่าจบกับผู้คนนี้ละ <laughs> เออจะไปแอลผู้อื่นต่อนะคะโอเคอะไม่มีอะไรจะคุยด้วยละ เราจะไปละเราก็บอกเขาก่อนนะคะว่า不好意思我先走了不好意思我先走了不好意思我先走了เอ้ยเราต้องแบบนะหว่านเสน่ห์เอาไว้ด้วยก่อนจะไปเราต้องหว่านเสน่ห์不好意思我先走了อืมนะคะ <laughs> โทษนะ เดี๋ยวจะไปก่อนแล้วค่ะ อืมนะ เออ คือแบบอ่อย <laughs> คือจะไปก็ยังอ่อยไว้นะคะ ทีนี้เขาจะพูดอะไรต่อล่ะ ถ้าเขาแบบ เออ นี่จบว่านี่จบว่า <laughs> ถ้าเขาไม่แบบรั้งเราไว้นะ เราก็ขออะไรที่อยู่เขาเรียกอะไรที่ที่เราจะติดต่อเขาได้ ซึ่งเดี๋ยวนี้เราใช้อะไร WeChat ไม่ต้องขอบงขอเบอร์ขอที่อยู่นะจ๊ะ เออ ขอเขา add WeChat อืมเราจะพูดว่า能加个微信吗能加个微信吗เออเราเราจะแบบ add friend อย่างเงี้ยเราก็ใช้คำว่า加微信ได้เลยนะคะ加微信ก็คือบวก เพื่อน add friend ใน微信ในใน WeChat นะคะอืมใส่个เข้าไปให้มันแบบรู้สึกแบบเออไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมาย <laughs> เออหน่อยอะหน่อยอะ能加个微信吗ก็คือ add เพื่อนหน่อยได้ไหมเออ能加个微信吗เออนะคะก็ พอเขายอมถ้าเขายอมเรา เขาก็จะเปิดโทรศัพท์แล้วก็เปิดเอ่อ คิว อาร์ code แล้วก็เราก็สแกนไปหรือใครจะสแกนใครอันนี้ก็แล้วแต่ได้เลยนะคะ พอเราได้ WeChat เข้ามาแล้ว เราจะทำยังไงต่อคะอ่า พูดให้เขา รอเราหน่อย เออ พูดให้ความหวังเขาหน่อยว่า เดี๋ยวคืนนี้ทักไปนะคะ เผื่อว่าเขาเฮ้ยโกหกเราว่า ยังไม่มีเมียแต่จริงๆมีเมียแล้วอะไร เขาจะได้รู้ตัวนะคะ จะได้เตรียมตั้งตัวไว้บอกว่า好的晚上给你发微信好的晚上我给你发微信好的晚上我给你发微信คือได้ได้ได้ WeChat มาแล้วใช่ป่ะ แล้วก็แบบโอเค เดี๋ยวคืนนี้ทักไปนะ好的晚上我给你发微信发微信ก็คือส่งข้อความไปใน WeChat นะคะ ส่งข้อความไปแล้วก็ใช้发微信ได้เลย好的今天晚上我给你发微信เออเขาจะได้ตั้งรับเอาไว้ได้ถูก แล้วก็ประโยคสุดท้ายนะคะ ประโยคสุดท้ายอันนี้ก็แถมให้เป็นแบบอ่อยเชิง เชยไปหน่อย แต่ว่า ก็ยังใช้ได้อยู่อ่ะ เออ เราจะไปละ ไปละ ไปแอลผู้อื่นต่อ拜拜我会梦见你的拜拜我会梦见你的ก็ประมาณว่า bye จ้ะเดี๋ยวฉันจะฝันถึงคุณนะคะ คือแบบมันต้องเข้าจริตเราด้วยนะประโยคนี้ <laughs> สมมติว่าแบบเราแต่งตัวเรียบร้อยเป็นเด็กเนิร์ดเราจะบอกว่าไปฝันถึงคุณอะไรตั้งแต่เจอกันครั้งแรกมันก็อาจจะใช้ไม่ได้นะลูกนะ ก็ก็เอาเป็นว่าเลือกใช้ตามจริตละกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากที่จะ พูดแบบนี้แล้วก็บ๊ายบายเฉยๆก็ได้บ๊ายบาย再见อ่าก็ทำน่ารักน่ารักไปนะ ก็ฝากเอาไว้ ยี่สิบ ประโยคใช้แอลหนุ่มจีน หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่กำลัง เสาะแสวงหาผู้จีนงานดีๆ ยังไงก็ขอให้สมหวังแล้วกันนะคะ มีอะไรที่จะเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าออยก็จะนำมาพูดคุยกันทั้งเรื่องประสบการณ์เรื่องภาษาที่เอาไว้คุยกับผู้จีนนะจ๊ะอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ช่วยกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ออยด้วย จะได้มีกำลังใจมาทำคลิปในครั้งต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะ ใจเจียน บ๊ายบาย